สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจก mod ชุดสไปเดอร์แมนแบบนี้กันนะครับ แล้วแล้วก็ไปเริ่มเลยนะครับอันดับแรกแล้วก็ กลับออกไปหน้าบูก่อนนะครับ แล้วก็ไปโหลดแอป แซด เอ มานะครับ แล้วก็ผมจะทิ้งลิ้งค์ดิสสำหรับ mod ชุดแล้วก็ของต่างๆนะครับ ไว้ในใต้คอมเมนต์นะครับ นี่นะครับ mod ชุดสไปเดอร์แมนแล้วก็กดคลิกขวาใส่ตรงนี้เลยครับ นี่นะครับ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ กดเข้าบู กดกดตรงนี้นะครับ System App แล้วก็กด Chrome แล้วก็กดวางนะครับ กด Enter แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ แต่ตอนนี้ผมดาวน์โหลดแล้วนะครับ แล้วก็กด Open เลยนะครับ ก็
นี่นะครับ
คลิปสอนลงผมก็ไม่ได้สอนลงนะครับ ก็มาดูที่ดิสนี้ได้นะครับ ก็จบแล้วนะครับวิธีการ mod ชุดสไปเดอร์แมน ถ้ามีใครไม่เข้าใจวิธีสอนลงก็ กดหนึ่งในใต้คอมเมนต์มาครับ เดี๋ยวผมจะสอนลงแบบละเอียด ละเอียดเลยนะครับ
Eyes of the Eagle.
ไปแล้ว